คุณแม่
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องสีดอกเงินช้างลายนะคะ วันนี้เราก็นำของมาถวายนะคะทำบุญนะคะ ร่วมบริจาคนะคะสอยดาวการกุศลนะคะ สีดอกเงินช้างด่างนะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็ได้คะแนนนะคะ จากแม่แม่สมทบทุนมานะคะ แม่หญิงนะคะ คุณแม่วัชรีนะคะ คุณแม่จรัสศรีนะคะ แล้วก็พี่อุ่นนะคะ คุณแม่กัชมนนัทนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
พิธีในวันนี้
ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาจ้าขอให้โชคดีนะคะ ถูกหวยเลยเบอร์คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ
อำเภอสังขะ รวมไปถึง
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นายคุณพ่อปฐมแก้วหอม
ที่ร่วมทำบุญกับช้างด่างนะคะ
วัฒนธรรมตำบล ร่วมพิธีปลงผมนาค
นี่นะคะก็เป็น
นายทวีชัยสุขกุลนะครับ
บรรยากาศนะคะสอยดาวนะคะ
กำนันตำบลบ้านจาน
อันนี้สอยดาวนะคะสอยดาวการกุศลนะคะ
ครับและเป็นประธาน
เป็นสอยดาวการกุศลนะคะ
ในโครงการด้วยในวันที่
งานบุญประจำปีนะคะ วัดบ้านโคกไทรนะคะ
โครงการ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับส่วนวันนี้ก็จะเป็นร่วมเป็นประธาน
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ
ปลงผมนาคนะครับ
เป็น
ประกอบด้วย
บรรยากาศสอยดาวการกุศลนะคะ
นายไพรัตน์ศรีโสภา
นะคะ มีของสอยดาวนะคะแล้วก็
นายหัวแก้วสวยนะครับ
เราก็ซื้อของมาถวายนะคะร่วมทำบุญเช่นกันนะคะ
จากบ้านโพนะครับรองประธาน ชมรมผู้สูงอายุตำบลบ้านจาน
ขอบพระคุณคะแนนจากคุณแม่ เอฟ ซีมากๆเลยนะคะที่ร่วมทำบุญกับช้างด่างนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋า
นายชนพัฒน์หลากันนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่วน โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน
ก็ขอให้บารมีแม่พังช้างด่างนะคะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาชมรม
ครูประกำช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
นายจำเริญดอกผล
ให้ชีวิตครอบครัวคุณแม่นะคะมีแต่
อดีตผู้ใหญ่บ้าน จานหมู่ที่หนึ่ง
ความสุขความเจริญนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
นายเกียรติ
บริเวณวัดนะคะ
นางสุเกียรติภูษานะครับจากบ้านบางเต็นหมู่ที่สอง
ขอบคุณนะคะ
นายประกิตวงเจริญบ้านกอดหมู่ที่สี่
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่
ศรีศรีไทยบ้านละหมู่ที่หก
งานยังไม่เริ่มนะคะงานกำลังจะเริ่มนะคะ
นายกรมจันหอม
เดี๋ยว
บ้านกอดหมู่ที่เจ็ด
เดี๋ยวงานเริ่มแม่พันธุ์ก็จะมาไลฟ์สดนะคะ
นายบัวอินสำราญบ้านโคกทรายหมู่ที่แปด
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศงานนะคะ
นายสุราภูมิโสภาบ้านโคกตูดหมู่ที่เก้า
เป็น งานเล็กๆนะคะ
นายยวนศรีสาดี
ของวัดบ้านโคกไทรนะคะหมู่บ้านโคกไทรโคกไทรงามนะคะ
บ้านโคกเมืองหมู่ที่สิบ นายประดิษฐ์สมประสงค์บ้านแสงทองหมู่ที่สิบเอ็ด
ทางนี้ก็จะเป็นนะคะศาลานะคะ
นายนันธมัญญาบ้านโคกไทรงามหมู่ที่สิบสอง
ที่กำลังจะสร้างนะคะ
นายบุญธรรมภูลเติม
ศาลาการเปลี่ยนนะคะ
บ้านหนองระหารหมู่ที่สิบสาม นางสาวนิดาอุดมเดช
ด้านนี้ก็
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจานเจ้าหน้าที่
นี่นะคะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจานนายคมกฤษกิ่งแก้ว
ค่ะขอจบ วิดีโอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจานซึ่งเป็นนักพัฒนาชุมชน
แม่แม่ เอฟ ซีที่ร่วมทำบุญบริจาคนะคะ
นายปกรณ์เสาเหล็กผู้ใหญ่บ้าน
สอยดาวการกุศลนะคะ สอยดาวการกุศลค่ะ
จานหมู่ที่หนึ่ง นายธนวัฒน์รุ่งโรจน์ธนกิจผู้ใหญ่บ้านเต็มหมู่ที่สอง
งานบุญประจำปีวัดบ้านโคกไทรนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
นายวรวุฒิแก้วสวยผู้ใหญ่